สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาอัปเดตหน้างานนะคะราวบันไดวันนี้เราทำสีแล้ว แล้วก็ตอนเย็นเราก็จะส่งงานพาทุกคนไปดูกันค่ะ
ตอนนี้นะคะ ทีมช่างเราก็ติดตั้งราวบันไดแล้วก็กันตกรวมถึงราวระเบียงเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลัง เก็บรายละเอียดงานนะคะ ตามรอยต่อ ตามรอยเชื่อมต่างๆนะคะ ให้เรียบเนียนแล้วก็ให้สมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะก็สำคัญไม่แพ้กับขั้นตอนอื่นๆในการติดตั้งเลยนะคะ เพราะว่าทีมช่างทุกคนเนี่ยจะต้องช่วยกันตรวจเช็คดูความเรียบร้อย ความสวยงาม ความแข็งแรงนะคะ ทำให้งานสมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ เพื่อส่งมอบให้กับ ลูกค้าค่ะ ในการออกหน้างานทุกครั้งนะคะ ทางทีมช่างเนี่ยก็จะทำการ save พื้น save สถานที่นะคะ ที่เราจะต้องติดตั้ง งานนะคะ เพื่อไม่ให้หน้างานของลูกค้าเนี่ยเกิดความเสียหาย เราก็จะพยายามเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ เก็บสี ที่อยู่ในจุดที่เราติดตั้งงานค่ะ หากจุดไหนนะคะที่เราทำการออกเชื่อมหรือมีรอยต่อที่เราต้องแก้ไข หรือเป็นร่องรอยจากการติดตั้งนะคะ เราก็จะทำสี ให้สวยงามค่ะ เพื่อพร้อมต่อการส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถาม ขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือปรึกษาได้เลยนะคะ ให้บริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ แล้วก็ หากลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะสั่งผลิตหรือติดต่อสอบถามคิวงานก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ